วันที่ 27 สิงหาคม 2568 นายชินกร คะอังกุ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วย นางรุ่งเรืองรัตน์ ชูโชติ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอศรีธาตุ นางนงลักษณ์ แก้วนามเมือง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอเพ็ญ นางสาวกมลวรรณ หินคำ ครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอศรีธาตุ นางสาวมิ่งขวัญ ญาติธรรม ครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอเต่างอย นางสาวอรทัย รางเวียงคำ นักวิชาการศึกษา และวิทยากรเข้าร่วมงานส่งเสริมอาชีพ และนำเสนอหลักสูตร สกร. ที่สอดคล้องกับมาตรฐานอาชีพ ภายใต้โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน
โดยมีนายประเสริฐ จันทรรวงทอง รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล
เป็นประธานในพิธี กล่าวรายงานโดย นางสาวลิณธิภรณ์ วริณวัชรโรจน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ณ ศาลา 100 ปี กระทรวงศึกษาธิการ กรุงเทพมหานคร